ไป แค่ใครทำแตกหรอ
บัตร
ฟันเหรอ สีอะไรแตก
หนึ่ง
โอ้
จุ่ม
จุ่มเลย กับป้าชื่ออะไรที่มี iPad แต่ป้าอะไร
บา
ป้าอ้อ
อ
ป้าอ้อ แล้วปู่ชื่ออะไรปู่ คุณ นะ
คุณ
ย่าอะไรย่าเทียน
ยา กัน
อ๋อแล้วยายอะไร ยายชื่อ
ลม
แล้วตาชื่ออะไร
แก้วแก้ว
ตาแจ้ว
แก้ว
แล้วเมื่อวานปันให้ ไปเรียนสีอะไรลูกโป่งอ่ะ
แก้ว
เขียวแตกไหม
แก้ว
แตกเลยโอ้
แก้ว
แตกเลยเหรอลูก
เ
เบเลย
เยว
แล้วปันให้อีกไหม ให้ลินอีกไหม โอ้โหแล้วใครเป่าโป่งให้อะที่ใส่หัวใคร แม่ ใครเป็นคนสูตร ปันเหรอลูกโอ้โหสวยสวย
ปัน ดู
สูตรเลย ใส่คอไว้ ใส่คอไว้ลูก ใส่คอไว้ ไวไว
บะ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  บะบะ บะ บะบะบะ
มา เป่าอ่ะ
บะ
พอเป่าฮะ
กก
ติดคอต้องใช้อะไรต้อง
จุ
ใช้สูบในสูบ เอาแล้วปิดตาทำไมเราปิดตาตันแล้ว เอ๊ะ <laughs> เฮ้ย โอ้มองเห็นด้วย
เอ็น
เห็นทางวะ มองเห็นทางวะหรอ
เอ็น
เห็น ไหนดูกัน
ดู น้ำน้ำน้ำ
มา เอาใส่คอแยะ เอาใส่สร้อยเป็นสร้อย แล้วใคร ที่ดูโรงเรียนเจ้าหญิงอะลูก
เก็บ
แก้มอ๋อ ใครนะ ใครดูโรงเรียนเจ้าหญิงลูก
เก็บ
แล้วใครที่เล่นรถ
วี
ทวีอ๋อ
อา
โอ้